ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมโอม RegentHome Car นะครับ ก็ยินดีปิติอย่างมากนะครับ ที่จะได้นำเสนอรถสวยๆนะครับ คุณภาพดีๆนะครับโดยเฉพาะคันนี้ที่ทาง RegentHome Car ของเรานะครับ ได้ทำการคัดสรรมาให้แล้ว ต้องบอกเลยว่าทางท่านในห้างนะครับ กว่าจะหาคันนี้มาได้ต้องบอกเลยว่าเหงื่อออกเหงื่อแตกมากเลยนะครับ
คือคือตั้งใจหามาอย่างยากลำบากใช่ไหมฮะ
วันนั้นแอร์เสียพอดี อ่าไม่ใช่ครับ เพราะว่าตั้งใจคัดรถที่สวยแล้วก็คุณภาพดีมาให้นะครับ
ครับ
นะครับ ถึงผมผมจะฮาแต่ว่าการคัดสรรรถของ RegentHome Car ไม่เอาฮานะครับ จริงจังนะครับ อย่างเช่นคันนี้เลยนะครับลูกค้า Honda BRV หนึ่งจุดห้า ตัว เอส วี ปี สองพันยี่สิบ สีขาวคันนี้นะครับลูกค้าต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับเป็นรถเกรด A นะครับคัดประวัติและก็คัดสภาพมาให้คุณผู้ชมทุกท่านแล้วนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่านะครับลูกค้าเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ แถมเป็นตัวโฉม Minor Change แล้วเรียบร้อยจากปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้นะครับ และที่สำคัญคันนี้นะครับเลขไมล์เพียง เก้าหมื่น โลด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโฉมภายนอกของเขาเลยนะครับ ผมมีความปิติยินดีอย่างยิ่งที่จะนำเสนอนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ ไฟสวยๆเลยนะครับ ลูกค้าไฟตัดหมอกมีมาให้ครบมีที่ฉีดโคมไฟหน้าด้วย บอกเลยว่าใครกำลังหา เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่ง ผมยินดีภูมิใจนำเสนอคันนี้เลยนะครับ เนื่องจากเป็นรถที่ทั้งดีไซน์สวยงาม ออปชั่นมาให้เยอะนะครับ ราคาเมื่อเทียบกับคุณภาพถือว่าถูกมากๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งแท้ๆเลย อ่ะ เราไปชมด้านข้างกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ด้านข้างจะเป็นล้อแม็กนะครับ อัลลอยขนาดเป็นสี two-tone นะครับ สวยงามตัวนี้เราดูแลมาอย่างดีนะครับ ตัวยางเนี่ยเราเปลี่ยนมาให้ใหม่ๆ ใช้งานได้อีกนานครับคุณผู้ชมนะครับ อ่ะ ขยับขึ้นไปนิดนึงนะครับน้องนะฮะ ตรงกระจกเนี่ยก็เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะครับลูกค้านะครับ ตัวนี้สวยงามนะครับ นี่สีด้านข้างของเขา สีขาวทั้งคันเดิมๆเลยนะครับ ลูกค้าตรงมือจับนะครับ แต่ที่เห็นจะเป็นตัวระบบ Smart Entry นะครับนะ ด้านบนกันสาดสวยงาม พร้อมกับด้านบนนี่ก็เป็นราวเหล็กนะครับ เวลาไปเที่ยวเก็บของได้เลยนะครับ มาต่อไปด้านหลังลูกค้านะครับ ในส่วนนี้นะครับก็มีประตูบานที่ห้าแบบนี้นะครับ ด้านหลังคือสวยงาม บอกก่อนนะครับ ลูกค้าอันนี้คือเรายังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้คาสปาอะไรเลยนะครับ เป็นสภาพสดๆ แต่ก็ดูสภาพสวยมากๆเลยนะครับ ดวงไฟใส่กิ๊กเลย มีกล้องส่องถอยตรงด้านหลังด้วยนะครับ พร้อม park sensor ด้านหลังมาสองจุดนะ ตัวนี้สวยงาม อ่ะ เปิดให้ชมนิดนึง ด้านหลังของเขานะครับ พื้นที่กว้างขวางมากๆเลยนะครับ ลูกค้าเถียงเลยกว้างยังไงเนี่ย มันมีแค่นี้เองใจเย็นๆครับใจเย็นๆนะคะเพราะว่า BRV เนี่ยเขาสามารถพับแบบนี้ไปได้นะครับลูกค้าถ้าเกิดเราไปไม่ครบกันเจ็ดคน ด้านหลังเนี่ยเพิ่มพื้นที่เก็บของได้เลยนะครับแม้กระทั่งตัวกลางก็สามารถพับได้เช่นเดียวกันนะลูกค้าพื้นที่เก็บของได้กว้างขวางมากๆนะ ย้ำเลยลูกค้าตัวนี้นะจ๊ะ Honda BRV นะครับตัว หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันยี่สิบ กับเลขไมล์เพียง เก้าหมื่น โลเท่านั้น และเท่านั้นไม่พอนะครับลูกค้า ราคาเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนแค่ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทเท่านั้น โดยเฉพาะเดือนนี้ทาง RegentHome Car นะครับ มีส่วนลดให้ถึง สามหมื่น บาทกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่ต้องการเอารถไปใช้นะครับ โอเค เราไปดูด้านในกันต่อเลยไหมไปต่อเลยนะครับ ลูกค้านะครับ เพราะว่าด้านในคันนี้บอกได้เลยว่า นี่ขนาดยังไม่ได้เก็บงานนะครับ ยังไม่ได้ขัดสปากุญแจมาแล้วฮะนี่เสกวิบเข้ามือมาเลยนะฮะ ภายในสวยงามมากๆนะครับ เป็นโทนสีดำเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ด้วยความเป็นตัวปีใหม่ของเขาแล้วได้ความหรูหราเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับสตาร์ทเครื่องสักนิดหนึ่ง นี่ นะครับ เป็นระบบ push start แล้วด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ภายในบอกได้เลยว่า ค่อนข้างนั่งสบายนะครับ ขนาดผมตัวใหญ่ๆ ตัวสูงๆนะครับ ยังสามารถยืดขาได้สุดๆเลยนะครับลูกค้า เออนั่งสบายเลยทีเดียวนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ แล้วก็มีเล่นเป็นกราฟิกเป็นสีแดงนะครับ คาดอยู่นะ สวยงามมากๆ เบาะแน่นเบาะนิ่มเลยนะครับ ทดลองมานั่งได้นะครับ ลูกค้า อืมแจ่มมากเลยนะครับ ต่อไปพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัย power multi function นะครับ ก็จะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุรับสายโทรเข้าโทรออกได้เลยนะครับ จากจุดจุดนี้ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น โลเท่านั้นนะครับ นะอ่ะหน้าจอของเขาทำอะไรได้บ้าง แน่นอน ก็คือจะเล่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม รับสายโทรเข้าโทรออกได้นะครับ นี่มีโทรศัพท์ เอช ดี เอ็ม ไอ เล่นมีเดียต่างๆได้เลยนะครับ และที่แถมให้เพิ่มมาก็คือหน้าตัวกล้องส่องถอยนั่นเองนะครับ พร้อมจอแสดงผล ลูกค้ารถผ่อนประมาณ เจ็ดแปดพัน ลูกค้าได้ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งที่นั่งสบายทุกที่นั่ง แถมยังมีกล้องส่องถอยออปชั่นมาเต็มแบบนี้ กับผมโอมต้องบอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มค่าอย่างยิ่งนะครับ น่าเอาไปใช้นะครับนะ ดีจริงๆนะครับ โอเค ในส่วนของคอนโซลต่างๆนะครับ สวยงามไม่เยอะไม่ย้วยเลยลูกค้านะครับ เพราะว่าลูกค้าเก่าดูแลมาค่อนข้างดีเนื่องจากเขาเป็นรถบ้านนะเนาะนี่เปิดมาเลย นี่ด้านหน้าก็จะมีกระจกให้นะครับ เป็นกระจกคู่หน้ากันเลยทีเดียวนะครับ สวยงามนะครับ อ่ะนี่เท่านั้นยังไม่พอด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีแอร์ราวด้านบนมาให้ด้วยนะครับ คอยกระจายลมไปถึงด้านหลังด้วยนะครับ ข้างหลังก็มีเหมือนกัน เราไปดูกันเลยดีกว่า มาส่วนตรงกลางนะครับ ลูกค้าก็จะเป็นเบาะแถวกลางแบบนี้นะครับ ก็ซึ่งสามารถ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 นั่งได้นะครับ โอเคเลย เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยจากที่ลูกค้าเห็นนะครับ ผมปรับเบาะลงมาเกือบสุด แต่ก็ยังเข่าไม่ชนหัวไม่ชนนะครับ ด้านบนนี่มีแอร์ราวแบบนี้ลูกค้าสามารถเปิดได้เลย ปรับความแรงได้ด้วยนะครับ ปรับทิศทางได้ เพราะฉะนั้นคันนี้โอมรับประกันนะครับ เย็นทั่วถึงทั้งคันแน่นอนนะจ๊ะอ่าต่อไปลูกค้าเบาะสามแถว เขามีมาให้แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องนั่งให้คุ้มค่า นะครับ ในเมื่อเขามีมาให้แล้วเราต้องนั่งให้คุ้มเลย นะครับ อึ๊บ นี่ขึ้นลงก็ค่อนข้างโอเค นี่ โอมจะพับขึ้นให้ดูว่า ขนาดตัวอย่างโอม ขึ้นได้ไหมนะครับ นั่งได้สบายๆนะลูกค้านั่งได้สบายๆเลย ขนาดตัวใหญ่อย่างผมนะครับ ยังนั่งได้นะ เพราะฉะนั้นเด็กๆ ผู้หญิงตัวเล็กๆ หรือว่าผู้ชายที่ อาอาจจะไม่สูงมากหรือว่าผอมแบบผอมกว่าโอมเนี่ย นั่งได้แน่นอน เพราะฉะนั้นคันนี้คุ้มค่ามากจริงๆนะครับสำหรับราคาเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ เก้าหมื่น โลคันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปตัวรถด้านหน้าครับ โอเคสำหรับคันนี้นะครับ Honda BRV นะครับ ตัว หนึ่งจุดห้า เอส วี ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียง เก้าหมื่น โลเท่านั้นนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นของเราส่วนลดสูงสุดถึง สามหมื่น บาทกันเลยทีเดียว ใครอยากจับอยากจองเป็นเจ้าของนะครับ ช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะโทรมาที่สายด่วน หรือแคปหน้าจอวิดีโอนี้นะครับ ส่งไปที่ at sign RegentHome Car ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นะถ้าใครนะครับสนใจนะครับ อยากจะดูรถสวยๆแบบนี้นะครับคัดประวัติคัดสภาพก็รบกวนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งช่องเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมโอมขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ